ได้ง่ายๆจ้ะนี่เป็นเส้นเลยนะคะ ดึงจังได๋ก็บ่ขาดค่ะ มัดผักได้สบายสบายเลยเด้อจ้ะนี่เฮ็ดเป็นเส้นจังซี่ล่ะจ้ะ
เบิ่งดูจ้าเพื่อนๆกล้วยหักเครือ โอ้ยฝนกำลังตกอีกแล้วจ้าเบิ่งดูคน เบิ่งกล้วยของอิงดูคนนะ สงสัยต้องได้เอาไม้มาค้ำ เดี๋ยวสิเป็นคือเครือนี่จ้านี่ ได้ไม้ เอาไม้แบบนี้ หวัดดีจ้าอิงหวัดดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้า ได้ไม้แล้วจ้าที่สิมาค้ำ กล้วยเครือนี่ค่ะเพื่อที่สิบ่ให้ มันหัก มันโค่นลง ที่ กสิบ่ได้ผลผลิตกล้วยกสิบ่ตึงเนาะจ้า เขาเอิ้นว่าหักข้อห่วง หักก่อนกำหนดจ้าปลูกกล้วยไว้ หลังบ้านค่ะ เดี๋ยวกันนะ สายไฟเดี๋ยว
มื้อนี้เดี๋ยวอาอิ๋งกะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ว่าปลูกกล้วยไว้อยู่ไว้กินนะจ๊ะ คุณประโยชน์ของกล้วยนะ มีมากมาย สรรพคุณของกล้วยนี่กะมีหลายจ้า บ่ว่าผล บ่ว่ากล้วยหอม บ่ว่ากล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ กล้วยสารพัดชนิดนะจ๊ะ ก็สิมีคุณประโยชน์อยู่ในโตของกล้วย มีวิตามินซีสูง วิตามินเอ วิตามินบี วิตามินหลายๆโตอยู่ในกล้วยนี่เลยเด้อจ้า สิสามารถซอยบำรุงร่างกาย ยิ่งเป็นกล้วยที่เฮาปลูกเอง ปลอดสารพิษ ไร้สารเคมีแบบนี้ค่ะ ก็สิเป็นดีต่อสุขภาพร่างกายของเฮา กินแบบบ่ขึดบ่เคืองค่ะ น้ำตาลก็จะมีความที่ว่าเฮามันเป็นธรรมชาติ น้ำตาลของกล้วยนี่ก็สิเป็นที่ต้านอนุมูลอิสระนะ แล้วก็ซอยบำรุงหัวใจ บำรุงกระตุ้นพวกประสาท เฮ็ดให้อารมณ์ดี ให้นอนหลับ ให้บ่เครียด กินอิ่มท้องอิ่มสบาย เฮ็ดเคลือบกระเพาะอาหาร อันสารพัดของวิตามินอยู่ในกล้วย บ่ว่ากล้วยน้ำว้า หรือว่ากล้วยหอมทอง หรือว่าหอมเขียว หรือว่ากล้วยไข่ กล้วยทุกชนิดเด้อจ้า สิมีสรรพคุณประโยชน์ของกล้วยอยู่ในโตกล้วยนี่จ้า หลายหลายเป็น 10 กว่าชนิดค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเริ่มตั้งแต่ต้นกล้วยหน่อเล็กๆแบบนี้นะจ้า เอาอันดับแรกก็แล้วกัน หลังจากที่อันดับแรกที่เป็นผลดีของกล้วยนะจ้า ก็คือเอามาปลูกแค่ต้นเดียวจ้ะ ต่อมาที่อาอิ๋งได้เอามาปลูกหนึ่งต้น แค่ต้นเดียวจ้ะ กะสามารถแตกหน่อแตกกอเต็ม เต็มไปเลยค่ะ แผ่ลูกแผ่เต้าออกมา อันนั้นก็ฮอยที่ว่าเฮาได้ตัดไปแล้วนะจ้า อันนี้ก็คือต้นแรกที่อาอิ๋งได้เอามาปลูกนะจ้า ก็เป็นต้นหนึ่ง ต้นสอง ต้นสาม ต้นสี่ ออกมาเกินว่าหลายค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นตกเครือนำกันอยู่หนึ่งเครือหนึ่งค่ะ ก็ได้ค้ำยันไว้แล้วนะจ้า นี่ค้ำยันไว้คือกันค่ะ เครือยาว เครือใหญ่ ลูกดกค่ะ ลูกโต ลูกสวยค่ะ แซ่บหอมหวานค่ะ นุ่มค่ะ เนี่ย อันนี้ก็คือกล้วยหอมนะจ้า เนี่ย หนึ่งประโยชน์ของกล้วยนี่ก็คือ ปลูกต้นเดียวสามารถแผ่ได้เป็น 10 ต้นค่ะ เรื่องที่สองก็คือว่า ต้นกล้วยนี่ก็สามารถที่จะไปเฮ็ดน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วย มาย้อนมากลับหดต้นไม้ต้นพืชต้นต่างๆ ให้ความเจริญเติบโตสวยงามได้อีกจ้า อันที่สองของหน่อกล้วยนะจ้า อันต่อไปก็คือ ใบของกล้วยนี่จ้า ใบของเป็นใบตองเนาะจ้า สามารถเฮ็ดได้หลากหลายอย่างเลยจ้า สิไปห่อเฮ็ด ขนมเฮ็ดข้าวต้ม ห่อขนมหมกขนมเทียนข้าวต้มมัดข้าวต้มโคนหรือว่าสิห่ออิหยังสารพัดต่างๆค่ะ คุณประโยชน์ในการใบตองกล้วยนี่อีกจ้ะนี่ก็อีกดีอย่างหนึ่งแต่ว่าอีกหนึ่งเคล็ดลับนี่เด้อจ้ะแล้วให้นี่หยวกกล้วยข้างในนี่เด้อจ้ะอยู่ข้างในลำกล้วยนี่ค่ะอยู่ต้นในใจกอกล้วยนี่จ้ะสิมีเป็นขาวๆเป็นท่อนกลมๆขาวๆเขาเอิ้นว่า หน่อหยวกกล้วยนะคะ เราสามารถเอามาเฮ็ดแนวกินได้อีกคุณประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะนี่แหละก็คือใส่ข้างในอยู่ในต้นกล้วยนี่จ้ะอยู่ในลำกล้วยข้างในพอดีต้นนี้ที่อายิงได้ตัดเครือไปแล้วนะจ๊ะนี่แหละก็เลยตัดใส่ข้างในมานี่จ้ะเอาไปมกกับเครื่องในไก่หรือว่าหมกใส่หมูใส่หยังก็แซ่บนะจ๊ะ
อันนี้ก็อีก
เป็นมกเขาเอิ้นหมกเครื่องในไก่ใส่หยวกกล้วยนี่นะจ๊ะแล้วก็ไปคั่นส้มผักก็ได้จ้าแล้วก็นี่ เอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักได้อีกจ้าเป็นจุลินทรีย์ตัวหนึ่งที่ดีอีหลีค่ะเพราะว่ามันสิแท่งนอแท่งหยอดออกมาไวอีหลีจ้านี่คุณประโยชน์ของกล้วยอีกในจุดหนึ่งเนาะจ้าค่ะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเด้อจ้าบางคนอาจสิรู้จักหรือว่าบางคนอาจสิบ่รู้จักเด้อค่ะ มื้อนี้อิงก็เลยอยากเอามาบอกมาแนะนำเพื่อนๆผู้ใดที่ปลูกผักเนาะจ้าปลูกผักนี่ก็เอาตัวนี้ไปใช้ประโยชน์ได้นำเด้อจ้านี่สิเป็นนี่เห็นบ่เป็นเยื่อของกล้วยเป็นเปลือกเป็นปอกของต้นกล้วยจ้ะนี่เอามาเฮ็ดคุณประโยชน์ได้เด้อจ้ะเฮ็ดเสือกผูกผักมัดผักจ้ะ นี่เฮ็ดเป็นเสือกผูกผักจ้ะแถวบ้านอาอิงนี่เวลาปลูกผักบุ้งจ้ะปลูกผักต่างๆทุกชนิดจ้ะกสิมัดด้วยไอเชือกของ สิเอิ้น อันยายแม่ของอาอิงสิพาเอิ้นว่า อันเสือกปอกกล้วยเพิ่นสิว่าจังซี่เนาะจ้ะนี่สิเป็นแบบนี้เด้อจ้ะนี่ ไปนี่เด้อจ้ะก็สิเฮ็ดออกมาแบบนี้เด้อจ้ะนี่เฮาเนี่ยอันอาอิงสิเอาให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะจ้ะนี่สิเฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่งเป็นตัวอย่างเด้ออันนี้แหละเด้อจ้านี่ใส่ประโยชน์ดีอีหลีจ้าสำหรับคนปลูกผักขาย เอาเฮ็ดเสือกไปมัดผักเนาะจ้าบ่ต้อง ได้ไปซื้อเสือกฟางมามัดจ้าเพราะว่า ไปตลาดนี่แถวบ้านอาอิงพี่สาวอาอิงนี่ก็สิใส่ตัวนี้ค่ะใส่ตัวนี้ในการมัดผักค่ะลูกค้านี่จะรู้เลยว่าขาประจำเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของเฮาพร้อมจ้ะว่าเป็นอันผู้ใดเห็นเสือกมัด ตรงนี้ก็สิรู้เลยว่าผักมาจากบ้านเขมรค่ะมาจากร้านพี่สาวของอาอิงนะจ๊ะนี่ก็สิตัดออกมาแบบนี้นะจ๊ะนี่เลยค่ะตัดออกมาเป็นจังซี่นะจ๊ะนี่ลำอยู่ลำต้นของกล้วยเนาะจ๊ะแล้วก็ตัดออกมาค่ะ ตัดออกมากับเส้นยาวเฮากะกาเอาว่าเฮาสิอยากได้ยาวประมาณส่ำใดเนาะจ้ะที่มัดผักเฮา น้อยใหญ่จ้ะนี่เลยแล้วก็สิมา นี่ เฮ็ดเป็นเส้นๆค่ะเพื่อนๆนี่เห็นปะ นี่ เฮ็ดเป็นเส้นเลยจ้ะเฮ็ดเป็นเส้นออกมาค่ะ ถ้าเฮามีเวลานี่สามารถเอาไป มัดเป็นสดๆก็ได้จ้านี่เดี๋ยวเด้ออาอิงเฮ็ดเป็นเส้นๆออกมาสิหลายๆเส้นก่อน นี่ เอามีดน้อยๆก็ได้ค่ะบังเอิญอันนี้เอามาปาดกล้วยนะจ๊ะก็เลยมีดใหญ่ไปนิดนึงนะคะ ก็สิเฮ็ดออกมาเป็นเส้นๆค่ะ แทนเชือกฟางสามารถเฮ็ดเป็นเชือกมัดนี่แหละนี่กล้วยต้นเดียวสามารถคุณประโยชน์ตั้งแต่เริ่มจากต้นนอแรกเลยค่ะนี่ เลยนะคะ นี่บ่ขาดหนักเหนียวแน่นนะคะนี่ให้ท่านผู้ชมเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะนี่ ลองเฮ็ดเอาสูตรนี่ของอาอิงมาใส่ลองเบิ่งนะจ๊ะนี่ดึงจังไดก็ว่าขาดจ้ะอันนี้สดๆเด้อจ้ะสดๆแล้วห่อไปตากแดดก็ได้จ้ะตากแดดเขาก็สิมีในการเหี่ยวโตห่อโตขึ้นมาอีกเนาะจ้ะเขาก็สิใช่นะใช่ละ มัดไว้ได้เนาะ เดี๋ยว อะ เมื่อกี้เอาไปไว้ทางไหนแล้วเนาะที่ปาด อ๋อนี่ เนี่ย นี่ เฮ็ดเป็นเส้นๆเลยเด้อจ้ะ นี่แหละบ่ตายแม่นเฮาไปปอกลอกออกแบบนี้ต้นกล้วยก็บ่ตายบ่มีหยังบ่กระทบหยังค่ะ นี่ล่ะการที่เฮาปลูกต้นกล้วยต้นหนึ่งค่ะมีประโยชน์อีหยังมากมายค่ะ ประโยชน์อีหลีค่ะกล้วยต้นหนึ่งค่ะปลูกไว้แล้วจ้ะสถานที่ปลูกกะง่ายๆเดี๋ยวสิให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะจ๊ะว่าอาอิงปลูกต้นกล้วยไว้หม่องใดจ้ะสามารถปลูกได้ง่ายๆจ้ะนี่เป็นเส้นเลยนี่ค่ะดึงจังไดก็บ่ขาดค่ะมัดผักได้สบายสบายเลยเด้อจ้ะนี่เฮ็ดเป็นเส้นจังซี่ล่ะจ้ะนะ ส่วนมากพี่สาว ส่วนมาก แถวหมู่บ้านอาอิงทุกคนก็ได้เดิมกันนะจ๊ะก็สิใส่ในเสือกของปอกกล้วยนี่ละจ้าที่จะมัดผักต่างๆไปขายตลาดจ้า อันพร้อมด้วยอาอิงพร้อมเฮาสิมัดพวกผักชีไทยชีลาวผักบุ้งผักคะน้าผักขึ้นฉ่ายผักต่างๆค่ะเอามามัดเลยจ้ะมัดจ้ะมัด มัด มัดได้ธรรมดาสบายเกี่ยวมัดแบบนี้เลยเด้อค่ะนี่มัดไปเลยค่ะนี่ นี่ มัดแบบนี้เลยอ่ะยิงเฮ็ดให้เบิ่งนะจ้ะนี่ นี่ดึงเลยนี่จ้ะนี่แน่น แน่นเปี้ยเลยสิเกี่ยวอีกก็ได้จ้านี่อยู่หนักแน่นเลยอันนี้ที่จริงก็มัดได้เป็นกิโลเฮากะกาเอาเนาะจ้าว่าเฮ็ดเส้นยาวเส้นยาวก็มัดได้ประมาณ1กิโลสิเฮ็ด1กิโล2กิโลก็แล้วแต่ที่เฮาจะเฮ็ดเสือกนะคะอันนี้อายิงก็เฮ็ดอันนี้อายิงก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆนะจ้าก็เลยเป็นมัดน้อยๆเสือกก็เลยยาวได้จักหน่อยน่ะมัดไปเลยจ้าแน่นเด้อค่ะนี่อีกนี่เด้อค่ะอายิงขอ มาแชร์มาแนะนำสูตรการวิธีใส่ปอกกล้วยนี่มัดผักเฮาเด้อจ้ะหนักแน่นเลยค่ะนี่บ่เหียบ่หล่นจ้ะนี่ดีเด้อจ้ะนี่แหละอาอิงอยากมาบอกอยากมานี่เรื่องของเรื่องมื้อนี้ได้โอกาสค่ะได้มาบอกเทคนิคดีๆให้กับท่านผู้ชมให้ได้เทคนิคในการใส่ ปอกกล้วยเปลือกกล้วยนะจ๊ะลำกล้วยเอามาเฮ็ดเป็นเสือกมัดผักเนาะจ้ะนี่ ล่ะพอดีนี่แหละค่ะท่านผู้ชมที่ว่าคุณประโยชน์ของต้นกล้วยแค่หนึ่งต้นจ้ะประโยชน์หลายอีหลีค่ะมื้อนี้อิงกามี เคล็ดลับแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะที่จะมาบอกมาแชร์ให้ท่านผู้ชมได้รับรู้ได้เรียนรู้ไปนำกันเนาะจ้ะหลังจากที่เพราะว่ามื้อนี้บังเอิญเจอกล้วยที่ได้
หนึ่ง
หักข้อห่วงลงไปเนาะจ้ะ ค่ะอิงก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิงเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปในนะจ้ากะขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามรับชมช่องอิง YouTube มาตลอดนะจ้ากะคอมเมนต์มากันแล้วกันนะจ้าสิ่งใดที่มีประโยชน์หรือว่า กะแนะนำกันไปนะจ้าอิงขอลาเพื่อนๆไปก่อนจ้าคลิปนี้จ้าสวัสดีจ้า